แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มสองชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งหน้า สามสิบสี่ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อสอง เขียนกากบาททับรูปที่หายไปในแบบรูปต่อไปนี้ สูงต่ำ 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 อันที่หายไปก็คืออันที่สูงนะคะ กากบาทอันที่สูงเลยค่ะ
For another time.
สั้นยาว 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 อันที่หายไปก็คือสั้นนะคะ กากบาทเลยค่ะ เล็กใหญ่เล็กใหญ่เล็กใหญ่ ที่หายไปก็คือใหญ่ค่ะ ใหญ่เล็กเล็ก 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 อันที่หายไปก็คือเล็ก เล็กเล็กใหญ่ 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 อันที่หายไปก็คือใหญ่ค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง